การปฏิบัติในการทำงานปืนกลทั้งสองแบบ การบรรจุกระสุน การยิง การเลิกบรรจุ และ การตรวจปืน จะต้องกระทำในตำแหน่งที่ลูกเลื่อนเปิด การห้ามไก ควรจะต้อง กระทำก่อนการขึ้นนก หรือก่อนการดึงคันรั้งลูกเลื่อนมาข้างหลัง หรือ ที่เรียกว่า ตำแหน่งลั่นไก คือ ลูกเลื่อนปิด 1. การบรรจุกระสุนเข้าปืน การบรรจุกระสุนเข้าปืน กระทำได้2วิธี ดังนี้ 1.1 การบรรจุกระสุนโดยวิธี เปิดฝาปิดห้องลูกเลื่อน ผลักใบห้ามไกไว้ในตำแหน่งลั่นไก ดึงคันรั้งลูกเลื่อนมาข้างหลัง เมื่อกระเดื่องไกปืนยึดลูกเลื่อนไปข้างหลังแล้ว ผลักคันรั้งลูกเลื่อนกลับไปข้างหน้าจนสุด ผลักใบห้ามไกไว้ในตำแหน่งห้ามไก เปิดฝาปิดห้องลูกเลื่อนขึ้น ตรวจถาดป้อนกระสุน ห้องลูกเลื่อน และรังเพลิงต้องสะอาด ใส่กระสุนไปบนถาดป้อนกระสุน ให้กระสุนนัดแรกในสายกระสุน อยู่ในช่องคาดป้อนกระสุน ปิดฝาปิดห้องลูกเลื่อน ต้องให้แน่ใจว่ากระสุนนัดแรกในสายกระสุน อยู่ในช่องถาดป้อนกระสุน 1.2 การบรรจุกระสุนโดยปิดฝาปิดห้องลูกเลื่อน การบรรจุกระสุนแบบนี้ ต้องให้ลูกเลื่อนอยู่ข้างหน้า สายกระสุนที่ใช้บรรจุจะต้องเป็นข้อต่อเต็มห่วงและ ไม่มีห่วงว่าง การบรรจุ ให้นำกระสุนนัดแรกในสายกระสุน เข้าถาดป้อนจนกระทั่งดังคลิก ให้ดึงคันรั้งลูกเลื่อนมาข้างหลังจนสุด แล้วผลักไปข้างหน้าจนสุด ก่อนการบรรจุสายกระสุนใหม่ ให้เปิดฝาปิดห้องลูกเลื่อนขึ้น และ เอาข้อต่อออกจากถาดป้อนเสียก่อน แล้วปิดฝาปิดห้องลูกเลื่อน ปล่อยให้ลูกเลื่อน กลับไปข้างหน้า โดยการเหนี่ยวไก และ เริ่มบรรจุสายกระสุนใหม่ ด้วยวิธีนี้อีกได้ การปฏิบัติเช่นนี้เพื่อป้องกันการติดขัดของปืน การทำงานของเครื่องกลไก การทำงานของเครื่องกลไกสำหรับปืนกลทั้งสองแบบนี้ มีหลักการทำงานเหมือนกัน และ เพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับ การทำงานของเครื่องกลไกดีขึ้น ก็จะต้องทราบลักษณะ สันฐาน ขณะทำการยิง การออกแบบปืนกลให้สามารถยิงได้โดยอัตโนมัติ นานที่สุดตราบที่มีกระสุนป้อน และยังเหนี่ยวไกปืนไว้ เมื่อยิงกระสุนแต่ละครั้งชิ้นส่วนปืนจะต้องทำงานต่อเนื่องพร้อมกัน เรียกว่า รอบการทำงาน รอบการทำงาน เริ่มตั้งแต่การเอากระสุนไปวางไว้บนช่องถาดป้อนกระสุน ปลดไก ปล่อยให้กระเดื่องหลุดออกจากแง่ใต้ก้านสูบ ขณะที่เหนี่ยวไกไปข้างหลัง ส่วนของกระเดื่องไกจะลดตัวต่ำลง หลุดออกจากแง่ใต้ก้านสูบ จึงทำให้เครื่องลูกเลื่อนคือก้านสูบและลูกเลื่อนวิ่งไปข้างหน้า ด้วยแรงขยายตัวของแหนบส่งลูกเลื่อนกลับเข้าที่ ในระยะนี้มีชิ้นส่วนต่างๆ เริ่มทำหน้าที่ตามรอบการทำงาน แบ่งออกเป็น 8 ขั้นตอน คือ 1. การป้อนกระสุน คือการนำกระสุนไปวางในช่องถาดป้อน และให้อยู่ในแนวเดียวกับรังเพลิง 1.1 เริ่มตั้งแต่ลูกเลื่อนเคลื่อนที่ไปข้างหน้า รางบังคับคันเหล็กเลื่อนสายกระสุน จะกลิ้งอยู่บนลูกเลื่อน บังคับให้เคลื่อนที่ไปทางขวา เป็นเหตุให้คันเหล็กเลื่อนสายกระสุนหมุนรอบแกน ทำให้ปลายอีกข้างหนึ่ง ไปเกาะกระสุนนัดต่อไปในสายกระสุน พร้อมที่จะเคลื่อนที่มาอยู่ในร่องบนถาดกระสุนอีกต่อไป ถ้าลูกกลิ้งบนลูกเลื่อนมีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอีก 1.2 เมื่อลูกเลื่อนเคลื่อนที่ไปข้างหลัง เนื่องจากการยิงกระสุนนัดแรกนั้น ลูกกลิ้งบนลูกเลื่อน จะบังคับให้รางบังคับแผ่นเหล็กเลื่อนสายกระสุน ให้เคลื่อนที่ไปข้างซ้ายทำให้แผ่นเหล็กเลื่อนสายกระสุน หมุนตามแกน ไปผลักให้เหล็กเลื่อนสายกระสุนไปทางขวา เพื่อนำกระสุนต่อไปวางลงในร่องบนถาดป้อนกระสุน 2. การบรรจุคือการนำกระสุนจากถาดป้อนกระสุนเข้าไปอยู่ในรังเพลิง 2.1 เมื่อลูกเลื่อนเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แง่ขัดกรอันบนของลูกเลื่อนจะไปแตะขอบจานท้าย ปลอกกระสุนที่ถูกกดให้อยู่ในร่องบนถาดป้อนเป็นนัดแรกเข้ารังเพลิง เหล็กกันกระสุนอันหน้าเป็นตัวป้องกันไม่ให้ห่วงข้อต่อติดตามกระสุนไปด้วย ทำให้กระสุนหลุดออกจากสายกระสุน 2.2 แง่ขัดกรอนอันบนของลูกเลื่อน เป็นตัวนำกระสุนไปข้างหน้า ลาดโค้งที่ต่อกับท้ายลำกล้อง จะบังคับให้กระสุนเข้ารังเพลิง 2.3 เมื่อบรรจุกระสุนเข้ารังเพลิงเต็มที่แล้ว จานท้ายปลอกกระสุนไปบังคับให้คอรั้งปลอกกระสุน จับจานท้ายปลอกกระสุน และบังคับให้เหล็กขัดปลอกกระสุนยุบตัวลงไป 3. การขัดกรอนคือการที่ลูกเข้าไปอยู่ในช่องขัดกรอนท้ายลำกล้อง ขณะที่มีการบรรจุกระสุน ลูกเลื่อนจะต้องเข้าไปถึงลาดขัดกรอนที่ท้ายลำกล้อง แง่ขัดกรอนอันบน และอันล่าง จะเข้าไปชนกับช่อบากขัดกรอนที่ท้ายลำกล้องทำให้ลูกเลื่อนหมุนตัวไปตามเข็มนาฬิกา แต่เป็นการกระทำของก้านสูบ เป็นตัวทำให้ลูกเลื่อนหมุนเมื่อเข้าที่สุดแล้ว เพราะก้านสูบยังเดินหน้าต่อไป แง่ของก้านสูบที่ต่อกับลูกเลื่อน บังคับให้ลูกเลื่อนหมุนตามเข็มนาฬิกาไป 1/4 รอบ เป็นการขัดกรอนอย่างสมบูรณ์ 4. การลั่นไก คือการที่เข็มแทงชนวนวิ่งไปกระแทกจานท้ายปลอกกระสุน เป็นการจุดชนวน เมื่อลูกเลื่อนวิ่งไปข้างหน้าจนเข้าที่สนิทดีแล้ว และอยู่ในตำแหน่งที่ขัดกรอน ก้านสูบยังสามารถวิ่งไปข้างหน้าได้อย่างอิสระอีกนิดหนึ่ง แง่ของก้านสูบที่ต่อกับลูกเลื่อน ด้านหน้าที่ชนอยู่กับท้ายเข็มแทงชนวน จะพาเข็มแทงชนวนให้วิ่งไปข้างหน้าด้วย ปลายเข็มแทงชนวนจึงวิ่งผ่านรูหน้าลูกเลื่อนไปแทงต่อชนวนท้ายปลอกทำให้ชนวนท้ายปลอกกระสุนจุดตัว 5. การปลดกรอนคือ การที่ลูกเลื่อนหลุดออกจากช่องขัดกรอนท้ายลำกล้อง 5.1 เมื่อกระสุนได้มีการจุดตัวขึ้นแล้ว และหัวกระสุนวิ่งผ่านร่องแก๊สไป แก๊สส่วนหนึ่งจะขยายตัว วิ่งผ่านช่องแก๊สเข้าสู่กระบอกสูบ และดันลูกสูบให้ถอยมาข้างหลัง ก้านสูบที่สัมผัสอยู่กับลูกสูบจะถูกดันมาข้างหลังอย่างรวดเร็วด้วย 5.2 ขณะที่ก้านสูบถอยมาข้างหลัง เหล็กบังคับลูกสูบคือแง่ก้านสูบที่ต่อกับลูกเลื่อนนั้น จะบังคับส่วนโค้งที่ลาดลูกเลื่อนนั้น พาให้ลูกเลื่อนหมุนทวนเข็มนาฬิกา 1/4 รอบ และปลดกรจากลาดท้ายลำกล้อง 6. การรั้งปลอกคือการดึงเอาปลอกกระสุนเปล่าออกมาจากรังเพลิง ขณะที่มีการปลดกลอนขึ้น การรั้งปลอกกระสุนก็เริ่มขึ้นด้วย การหมุนของลูกเลื่อนเนื่องจาก การปลดกลอน ทำให้ปลอกกระสุนในรังเพลิงหลวมตัว ขณะที่ก้านสูบและลูกเลื่อน เคลื่อนที่มาข้างหลังเรื่อยๆ ขอรั้งปลอก ที่จับอยู่ที่ท้ายปลอกกระสุนดูแล้ว ก็จะนำเอาปลอกกระสุน ออกมาจากรังเพลิงด้วย 7. การคัดปลอกคือการที่ปลอกกระสุน คัดออกจากห้องลูกเลื่อน ขณะที่ปลอกกระสุน ถูกดึงออกจากรังเพลิง แหนบเหล็กคัดปลอกก็ขยายตัว เหล็กคัดปลอกจะดันต่อท้ายปลอกกระสุน ทำให้ ส่วนของปลอกกระสุน ไปชนกับผนังด้านขวาของห้องลูกเลื่อน โดยที่ลูกเลื่อน ยังคงเคลื่อนมาข้างหลังอยู่เรื่อยๆ เหล็กคัดปลอกก็ยังคงดันที่ท้ายปลอก ขอรั้งปลอกก็ยังจับปลอกอยู่ทางด้านขวา จนกระทั่ง คายมาถึง ช่องกระสุนออก กระสุนก็จะหมุนตัวออกจากปืน ทางช่องคัดปลอกกระสุน ข้อต่อสายกระสุนที่ใช้แล้ว ก็จะถูกคัดออกมาตามช่อง คัดข้อต่อสายกระสุน และ การเคลื่อนที่มาข้างหลังของลูกเลื่อน ก็จะนำกระสุนเข้าร่องอีก 8. การขึ้นนกคือ การที่กระเดื่องไกยกขึ้นไปขัดกับแง่ด้านใต้ของกระบอกสูบ 8.1 จากการขยายตัวของแก๊ส ที่ดันให้ก้านสูบถอยมาข้างหลังนั้น เหล็กบังคับลูกเลื่อนของก้านสูบ จะถอยมาอย่างอิสระ ระยะหนึ่ง ซึ่งในระยะแรกนั้น เหล็กบังคับลูกเลื่อนกดเข็มแทงชนวนไว้ ให้ติดกับจานท้ายปลอก ต่อจากนี้ เข็มแทงชนวนก็จะถอนเข็มออกจากท้ายปลอกกระสุน และ การทำงานของเหล็กบังคับลูกเลื่อน ยังทำหน้าที่อัดแหนบส่งเข็มแทงชนวนอีกด้วย ในขณะที่ถอยต่อไป จึงเป็นการขึ้นนกอย่างสมบูรณ์ 8.2 ตราบใดที่ยังเหนี่ยวไกอยู่ การทำงานทั้ง 7 ขั้นตอน ก็จะทำงานเป็นอัตโนมัติตามลำดับขั้นตอนเสมอไป ถ้าปล่อยไกเมื่อใด กระเดื่องไกก็จะมาขัดกับแง่ใต้ก้านสูบ รอบการทำงานของปืนจะหยุดอยู่ในลักษณะที่ขึ้นนกคือ ลูกเลื่อนเปิด พร้อมที่จะทำงานอีกเมื่อเหนี่ยวไก